คุณผู้ชมครับขมวดปมข่าววันนี้นะครับเราตามกันต่อกับประเด็นเงินเยียวยา ห้าพัน บาท หลายคนตอนนี้ที่อยู่ในสถานะรอการตรวจสอบนะครับก็เริ่มท้อกันแล้วครับว่าเมื่อไหร่จะได้เงินสักทีเมื่อไหร่จะตรวจสอบเสร็จสิ้นกันสักทีวันนี้ไปย้อนดูกันชัดๆนะครับว่าการเยียวยา ห้าพัน บาทนั้นแท้จริงแล้วรัฐบาลต้องการเยียวยาใครและใครคือผู้ที่ควรได้รับประโยชน์จากเงินเยียวยา ห้าพัน บาทรวมไปถึงกระแสข่าวเกี่ยวกับเงิน ห้าพัน บาทที่ออกมาในช่วงนี้ก็หลายข่าวเหมือนกันจะมีเรื่องอะไรบ้างติดตามเพิ่มเติมกับคุณนุ่นได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณเทคค่ะได้ว่าตอนนี้เนี่ยใครที่ไม่ผ่านนะเรียกเรียกว่ากดทบทวนสิทธิ์รัวๆเลยเพราะว่าอยากจะได้
ครับ
ห้าพัน จริงๆเดือดร้อนจริงๆเดี๋ยววันนี้มาดูรายละเอียดกันนะคะก่อนอื่นนะคุณผู้ชมคะเรื่องของการแจกเงิน ห้าพัน บาทที่ผ่านมามีกระแสร้องเรียนเรื่องของการตรวจสอบของ เอ ไอ เนี่ยว่าดิฉันอาจจะเป็นอาชีพอิสระแต่กลับไม่ได้รับการเยียวยาอย่างกรณีล่าสุดที่เขาถูกเอามาเปิดโปงข้อมูลนี้นะคะก็คือหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอเป็นผีน้อยตัวอยู่เกาหลีใต้แต่ว่าสามารถรับเงิน ห้าพัน บาทได้แล้วโอนให้แม่ใช้สบายๆคำถามเลยก็คืออ้าวตกลงยังไงเนี่ยคือแล้วคนที่เป็นผีน้อยคนนี้ก็มีชีวิตหรูหราฟู่ฟ้าซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมด้วยกลายเป็นว่าเงินมันไม่ได้ไปตกถึงคนเดือดร้อนจริงๆซึ่งเหลืออยู่จำนวนมากค่ะนี่เป็นการเปิดเผยจากแฟนเพจ Red Scout Society นะคะได้โพสต์ภาพผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งแสดงรายการเงินเข้าบัญชี ห้าพัน บาทจากเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน แล้วก็บอกว่าตอนนี้เป็นผีน้อยอยู่เกาหลีแม่เขาเล่าให้คนแถวบ้านฟังว่าเนี่ยส่งเงินมาให้เดือนละ ห้าหมื่น ลูกสาวอยู่เกาหลีทางเพจก็ยังตั้งคำถามว่าผีน้อยคือคนตกงานใช่หรือไม่แล้วทำไมลงทะเบียนผ่านง่ายจังขณะที่ป้าข้างบ้านของตัวเองมีอาชีพรับจ้างตอนนี้ไม่มีคนมาจ้างกลับสมัครแล้วไม่ผ่านไม่ได้รับสิทธิ์นะคะทางเพจก็ยังแฉข้อมูลเพิ่มเติมของผีน้อยสาวรายนี้โดยบอกว่าพอได้เงินจากเราไม่ทิ้งกันเนี่ยก็โพสต์ลง Facebook แคปชั่นว่าขอบคุณค่ะลุงตู่จะเก็บไว้จ่ายค่าไฟนะคะแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยโพสต์อวดรวยหลายอย่างนะคะมีเงินใช้อู้ฟู่เหลือกินเหลือใช้เพิ่งซื้อแหวนเพชรอ่านี่แหวนเพชรด้วยแล้วก็มีกระเป๋าแบรนด์เนมอีก ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมดูเขาไม่ได้ซื้อใบเดียวเห็นไหมมีเป้มีกระเป๋าตังมีโอ้ wallet on chain คือครบทุกอย่างเลยเนี่ยนะคะของแบรนด์ เอ็ม ซี เอ็ม เนี่ยคือถ้าไล่ไทม์ไลน์กันมาเนี่ยก่อนหน้านั้นเธอโพสต์ว่าเธอมีทองรวมห้าบาทสามีบอกขอทองนะเพราะตอนนี้เธอเปลี่ยนแนวมาใส่แหวนเพชรแล้วเออแสดงว่ามีเงินถูกไหมมีทั้งทองมีทั้งเพชรแล้วก็ยังอวดรูปแหวนเพชรบนนิ้วแล้วก็ใบเสร็จจ่ายเงินราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น วอนคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นรูปกระเป๋าแบรนด์เนมเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะมีเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยสี่ใบเนาะมีเป้แล้วก็กระเป๋าใบเล็กอีกสามใบเนี่ยบอกว่าทั้งหมดเนี้ยราคารวมกว่า ห้าหมื่น บาทซื้อมาสะสมมีแรงพอที่จะซื้อก็เลยซื้อเก็บไว้แล้วไม่พอนะคะผีน้อยยังอวดความรวยมีทั้งบ้านทั้งรถที่ดินที่นาแล้วก็มีเงินเก็บเกินครึ่งล้าน อย่างไรก็ตามมีคนมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะคะส่วนใหญ่บอกว่าอยากจะร้องเรียนรัฐบาลตรวจสอบได้ไหมขอว่าคนที่เขาได้รับผลกระทบเนี่ยเขาได้รับเงินเยียวยาจริงๆหรือเปล่านะคะเพราะว่ากลายเป็นว่ายังเห็นภาพคนที่ไม่ได้เดือดร้อนแต่ก็ยังได้รับเงินเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามเมื่อวานนะคะที่ประชุมครม.ไฟเขียวที่จะแจกเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนเนี่ยแจกเพิ่มจากเดิมแจกให้ เก้า ล้านคนแจกให้เพิ่มเป็น สิบสี่ ล้านคนนะคะซึ่งทีมข่าว นิวสิบแปด ของเราได้ลงพื้นที่ไปสอบถามความเห็นประชาชนส่วนใหญ่ก็บอกว่าเป็นเรื่องดีนะที่มาช่วยเหลือกันแต่เอาตรงๆก็ท้อแล้วอะเพราะว่าลงทะเบียนไปตั้งนานและจ่ายเงินเยียวยาเนี่ยใช้เวลาตรวจสอบนานอย่างแม่ค้าขายข้าวจี่ย่านบางกะปิบอกว่ายื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้วเพราะว่าลงทะเบียนช่วงแรกระบบเนี่ยสแกนตรวจสอบและบอกว่าคุณเป็นเกษตรกรทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นก็ยอมรับว่าตอนนี้เริ่มหมดหวังที่จะได้รับเงินเยียวยานะคะแต่ก็มีลุ้นๆอยู่บ้างเผื่อว่าจะได้รับการช่วยเหลือถ้าได้เป็นหนึ่งในสิบสี่ล้านคนก็จะพอนำเงินไปจ่ายค่าเช่าห้อง เพราะทุกวันนี้เนี่ยแทบไม่มีรายได้ปกติขายข้าวจี่ได้วันละสิบโลตอนนี้โลเดียวยังขายไม่หมดเลยเดี๋ยวไปฟังเพิ่มเติมจากแม่ค้าที่เขาเดือดร้อนค่ะ
ก็ก็ดีถ้าถ้ามาตรวจสอบจริงๆก็ดีเพราะว่าเราเราทำอยู่ตรงนี้จริงๆเราไม่ได้โกหกเขาไงคะกระทบมากเลยห้างก็ไม่ยอมเปิดสักทีรอห้างเปิดห้างก็ไม่เปิดนี่เห็นบอกจะเลื่อนไปอีกเดือนหนึ่งเนี่ยเดอะมอลล์จะเลื่อนไปอีกเดือนหนึ่ง
แสดงว่าเราขายของก็ขาย
อืมเนี่ยขายไม่ได้เลยค่ะ เราก็เดือดร้อนตรงนี้แหละ ต้องจ่ายค่าห้องเขานี่แหละ <laughs> ถ้าไม่มีเงินจ่ายค่าห้องเขาก็ไม่รู้จะจะเขาจะให้อยู่ไหม
ส่วนแม่ค้าขายนมเปรี้ยวก็บอกว่าลงทะเบียนตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะพอเขาให้เปิดเนี่ยก็ลงทะเบียนเลยสัปดาห์ที่ผ่านมาระบบให้เข้าไปกรอกข้อมูลเพิ่มเติมก็กรอกเพิ่มไประบุรายละเอียดอาชีพที่ชัดเจนมากขึ้นแต่ว่าเอาจริงๆก็หมดหวังนะเพราะว่ารัฐบาลแม้จะเพิ่มให้สิทธิ์แจก สิบสี่ ล้านคนแต่รอนานเกินไปแล้วรายละเอียดที่กรอกเพิ่มเติมเนี่ยเขาไม่ได้ให้พิมพ์อธิบายนะเขาให้เป็นเหมือนกับเป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆอะค่ะแล้วก็อ่านว่าเราเป็นอันไหนก็ติ๊กยืนยันอันนั้นซึ่งตัวเองเนี่ยอยากจะพิมพ์มากกว่านี้มันลงรายละเอียดไม่ได้เดี๋ยวไปฟังเพิ่มเติมจากแม่ค้าขายนมเปรี้ยวค่ะ
อยู่นะคะ
ก็ยังรอเป็นการตรวจสอบใช่ไหมพี่
ก็เหมือนกับกำลังตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อวานก็เพิ่งตรวจสอบไปไม่หวังแล้วอะ เพราะว่า มันนานแล้วอะเนาะ คือคือและอีกอย่างคืออย่างที่พี่บอกว่าในกรณีที่เราอยากจะอธิบายว่าเราค้าขายแบบนี้คือเขาอาจจะมองภาพรวมว่าเออมันขายได้นะแต่ว่าคือในส่วนของเราคือเราอยากจะบอกว่าเราขายเดอะมอลล์นะเราอยู่ตะวันนานะคือ ใช่แต่ว่ามันอธิบายไม่ได้เพียงแต่ว่าข้อมูลที่เขาว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่อย่างนี้คือมันต้องติ๊กติ๊กติ๊กอย่างเดียวอ่ะคือบางทีอ่ะคือความรู้สึกของเราเราอยากอธิบายไงว่าเราอยากเขียนเลยอ่ะว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็อยากจะเขียนนะคือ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 คุณสิ่งที่คุณสอบถามมาเราไม่สามารถที่จะอธิบายความในใจของเราว่าเออมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคือใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างน้อยก็ได้ค่าห้องนะเพราะค่าห้องเขาไม่ได้เขาเขาไม่ได้แบบว่าพักการเก็บใช่คือไม่ใช่ว่ากับไม่ลดคือเขาเก็บเต็มเต็มอัตราเหมือนกัน รายได้น้อยลงคือมันไม่ใช่แบบว่าน้อยลงธรรมดาคือมันแทบจะ เหลือวันละร้อยกว่าบาทนะคุณแล้วก็ค่าห้องยังเท่าเดิม แล้วเราก็ต้องกินต้องใช้
ก็เข้าใจคุณพี่ที่ได้รับความเสียหายด้วยนะคะจริงๆเรื่องของการกรอกข้อมูลด้วยความที่คนลงทะเบียนมาเยอะเนี่ยมันก็เลยต้องเป็นระบบติ๊กนะคะถ้าเราจะไปบรรยายว่าเราเดือดร้อนอย่างไรเนี่ยเกรงว่าการตรวจสอบมันอาจจะต้องใช้เวลามากกว่านั้นด้วยเหมือนกันทีนี้เรามาลงรายละเอียดกันหน่อยเราไม่ทิ้งกันที่บอกว่าช่วยเหลือแรงงานนอกระบบลูกจ้างรายวันที่ได้รับผลกระทบรวมไปถึงแรงงานตามมาตราสามสิบสามเอาขออภัยไม่ใช่สิมาตราสามสิบเก้ากับสี่สิบตามประกันสังคมเนี่ยที่เคยเป็นลูกจ้างแล้วส่งประกันสังคมเองรวมไปถึงแรงงานที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยแล้วเขาส่งประกันสังคมเองนะคะที่ได้รับสิทธิ์เยียวยาเดี๋ยวมาไล่เลียงไทม์ไลน์กัน ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะคะครม.อนุมัติเห็นชอบเลยสนับสนุนที่จะจ่ายเงินเยียวยาให้คนละ ห้าพัน บาท สาม เดือนนะคะแล้วก็จะเยียวยาแรงงานลูกจ้างรายวันนะคะอาชีพอิสระ สาม ล้านคนอันนี้ที่ตั้งเป้าไว้ต่อมา สามสิบเอ็ด มีนาคมก็เริ่มปรับครม.เห็นชอบบอก สาม ล้านคนมันน้อยไปช่วยเพิ่มเป็น เก้า ล้านคนไปเลยนะคะแล้วถัดมาอีกค่ะ เจ็ด เมษายนปี หกสาม ครม.ก็เห็นชอบบอกว่าแม่ช่วย สาม เดือนอาจจะไม่พอขอเป็น หก เดือนเลยดีกว่านะคะก็จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อคนเนี่ยก็จะได้รับเป็น สามหมื่น บาทต่อคนเพราะจ่าย สามพัน ติดกัน หก เดือนเนี่ย ทีนี้ขออภัยจ่าย ห้าพัน ติดกัน หก เดือนนะคะก็จะเป็น สามหมื่น บาทต่อมา ยี่สิบเอ็ด เมษายน ครม.เห็นชอบค่ะบอกว่าขยายสิทธิ์อีกจาก เก้า ล้านช่วยเป็น สิบสี่ ล้านคนเลยเพราะฉะนั้นวงเงินเดิมที่ตั้งเอาไว้เนี่ยที่ต้องใช้ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาทก็จะขยับเพิ่มเป็น สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ ที่ถัดไปอีกค่ะ ต่อมาเนี่ยเขามีการเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันว่าเออคุณเดือดร้อนแล้วคุณเข้าเกณฑ์มีคุณสมบัติเนี่ยไปลงทะเบียนใน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เปิดให้ลงทะเบียน ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานะคะแล้วก็ลงทะเบียนได้ถึงคืนนี้วันสุดท้ายนะคะเที่ยงคืนปุ๊บปิดระบบรับลงทะเบียนเลยเพราะฉะนั้นยังมีเวลาอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายใครรู้ตัวว่าเรามีคุณสมบัติไปลงทะเบียนได้นะคะแล้วก็ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้เปิดเป็นเหมือนกับปุ่มใหม่ขึ้นมาปุ่มทบทวนสิทธิ์สำหรับคนที่ลงทะเบียนไปแล้วแล้วเขาบอกว่าคุณไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยคุณก็สามารถไปยื่นร้องเรียนกดผ่านปุ่มทบทวนสิทธิ์เพื่อขอให้เขาพิจารณาใหม่ว่าจริงๆแล้วคุณมีสิทธิ์คุณไม่ใช่ผู้ประกอบการหรือคุณไม่ใช่เกษตรกรอย่างนี้เป็นต้นนะคะถัดมาอีกค่ะ ทีนี้ข้อมูลเนี่ยผู้ที่ลงทะเบียนรวมๆแล้วเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะก็พบว่า ยี่สิบแปด ล้านรายการด้วยกันที่เข้ามาลงทะเบียนทีนี้จำนวนนี้เนี่ยระบบเขาก็หักเพราะว่ามันมีบางคนเนี่ยลงทะเบียนแล้วกดกดกดซ้ำๆกลัวไม่ได้ไงกดแล้วกดอีกกดแล้วกดอีกเนี่ยนะคะพอตัดออกไปจะเหลือที่คนที่ลงทะเบียนจริงๆเนี่ยยี่สิบสามล้านห้าแสนคนในจำนวน ยี่สิบสามล้านห้าแสนคนเนี่ยค่ะจะแบ่งจำแนกเป็นสามกลุ่มกลุ่มแรกคือสีเขียวผ่านไปเลยรอรับเงินอย่างเดียวเลยนั่งรอเงินโอนเข้ามาเลย ยี่สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนคนที่เหลือเนี่ยหนึ่งล้านแปดแสนคนไม่ผ่านนะคะแล้วก็สีเทาเนี่ยก็คืออยู่ระหว่างการพิจารณา หกแสนคนซึ่งกลุ่มนี้ส่วนใหญ่คืออาจจะกรอกข้อมูลไม่ครบไม่เคลียร์ไม่รู้ว่าคุณมีสิทธิ์หรือจริงๆแล้วไม่มีสิทธิ์กันแน่นะคะถัดมาอีกค่ะ ทีนี้กลุ่มที่พอเขาได้กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็จะถูกจำแนกออกเป็นสามกลุ่มนะคะอันนี้เป็นฐานข้อมูลจากกรมการปกครองนะเขาบอกว่ากลุ่มที่ผ่านเกณฑ์สี่ล้านสองแสนคนเนี่ยเริ่มมีการทยอยโอนเงินเข้าบัญชีแล้วตั้งแต่ แปด เมษายนที่ผ่านมานะคะแล้วก็กลุ่มถัดมาเนี่ยคือกลุ่มที่คุณจะต้องเข้าไปกรอกข้อมูลเพิ่มยังขาดข้อมูลอยู่หกล้านสามแสนคนเขาก็จะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนไปบอกเฮ้ยคุณกรอกข้อมูลไม่ครบนะเข้าไปที่เว็บอีกครั้งหนึ่งไปกรอกซะให้เสร็จเพื่อจะได้พิจารณากันนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือ สิบล้านหกแสนคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยเขาก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส บอกว่าคุณไม่ผ่านนะสามารถไปกดปุ่มทบทวนสิทธิ์เพื่อขอรับการพิจารณาใหม่อีกครั้งได้นะคะถัดมาอีกค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาก็มีการจ่ายเงินเยียวยาเป็นรอบๆแล้วตอนนี้ดำเนินมาถึงสี่รอบแล้วเดี๋ยวรอบห้าเนี่ยวันศุกร์นี้รู้กันนะคะรอบแรกเนี่ยจ่ายไปแล้วก็คือระหว่างวันที่แปดถึงสิบเมษายนจ่ายให้ไปหนึ่งล้านหกแสนคนก่อนนะคะใช้วงเงินเนี่ย แปดพัน ล้านบาทรอบที่สองค่ะระหว่างวันที่สิบสามถึงสิบสี่เมษายนจ่ายให้ แปดแสนรายนะคะวงเงิน สี่พัน ล้านบาทรอบที่สาม สิบห้าถึงสิบเจ็ดเมษายน แปดแสนรายนะคะวงเงิน สี่พัน ล้านบาทค่ะแล้วก็รอบที่สี่ก็คือ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะจ่ายให้ไป เก้าแสน รายในวงเงิน สี่พันห้าร้อย ล้านบาทสี่รอบที่ผ่านมาเนี่ยคลังโอนให้แล้วนะ สี่ล้านหนึ่งแสนคนคิดเป็นเงิน สองหมื่นห้าร้อย ล้านบาททีนี้รอบที่ห้าที่หลายคนบอกฉันเปล่าวะฉันหรือยังรออยู่เนี่ยนะคะก็คือรอบที่ห้าค่ะยี่สิบสี่เมษายนนี้วันศุกร์นี้เขาจะจ่ายให้อีก เจ็ดแสน รายนะคะคิดเป็นวงเงิน สามพันห้าร้อย ล้านบาทนั่นเองก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่าใครจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ว่าได้รับสิทธิ์นะคะได้รับเงินหรือว่าไม่ได้รับสิทธิ์หรือให้ไปกรอกข้อมูลเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องจดจ่ออยู่กับมือถือหน่อยนะคะว่าเราได้รับสิทธิ์หรือยังเพื่อที่จะได้สามารถเข้าไปจัดการได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยทีนี้บางคนบอกว่า เป็นเกษตรกรแล้วเผลอไปลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันเนี่ยจะดูแลเกษตรกรไหมเพราะฉันไม่ผ่านล่าสุดเคาะมาแล้วนะคะจะจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรเดือนละ ห้าพัน บาทค่ะติดต่อกันสามเดือนนะคะโดยคุณอานันท์สุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่าเตรียมเสนอมาตรการเยียวยาเกษตรกรตามจำนวนเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้ เก้า ล้านทะเบียนเกษตรกร วงเงิน ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อทะเบียนเกษตรกรเขาก็จะเตรียมเสนอคณะกรรมการกำกับดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะก็จะเสนอในวันพรุ่งนี้เลย มาตรการนี้เนี่ยคาดว่าจะใช้เงินประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาทผ่านบัญชีธนาคารขออภัยค่ะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะคะ สำหรับการช่วยเหลือค่ะเขาจะช่วยตามรายทะเบียนที่มีประมาณ เก้าถึงสิบ ล้านทะเบียนเท่านั้นนะเขาไม่ได้นับเป็นรายหัวนะคะเขานับเป็นหนึ่งทะเบียนเอ่อเป็นทะเบียนเกษตรกรหน่วยมันเป็นแบบนี้นะคะมีจำนวนเนี่ยอยู่ที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ล้านรายนะคะ เก้าถึงสิบ ล้านทะเบียนเนี่ยแบ่งเป็นที่ขึ้นกับกรมส่งเสริมการเกษตร หกล้านหนึ่งแสนทะเบียนประมงไม่เกิน หนึ่ง ล้านทะเบียนปศุสัตว์ สาม ล้านทะเบียน นะคะแล้วก็เกษตรกรบางกลุ่มที่ไปขึ้นทะเบียนไว้ในโครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ยเขาก็จะตัดออกจากบัญชีการช่วยเหลือส่วนนั้นเพื่อมารับสิทธิ์ที่ช่วยเหลือเกษตรกรโดยตรงนะคะทางกระทรวงเกษตรได้ชี้แจงกับคณะกรรมการค่ะว่าควรจะเปิดโอกาสให้กับเกษตรกรที่เป็นสมาชิกของครัวเรือนให้สามารถอุทธรณ์และรับเงิน ห้าพัน ได้ในกรณีที่เกษตรกรกลุ่มนี้เขามีอาชีพค้าขายและขับรถแท็กซี่จริงๆค่ะ นี่ก็เป็นมาตรการที่รัฐบาลพยายามจะออกมาเพื่อการช่วยเหลือนะคะอย่างไรก็ตามยังคงมีเสียงติติงเรื่องของการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันเดี๋ยวรอภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะมีการแก้ไขอย่างไรแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยลงทะเบียนได้คืนนี้วันสุดท้ายนะคะเที่ยงคืนค่ะ
ขอบขอบคุณคุณนุ่นครับ